เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยา ราศีกันย์
วาจาพาเฮง
วาจาพา เฮง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์แอนค่ะ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะ
เดือนกรกฎาเกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาพาเฮง
เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาพาเฮง
เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยานะคะ คือเกณฑ์ที่ดาวจันทร์ดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์ สถิตในราศีแม่ธาตุค่ะ ได้แก่ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุลและราศีมังกรค่ะ ส่งผลให้แต่ละราศีโดดเด่นแบบก้าวกระโดดในแต่ละเรื่องแตกต่างกันไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ เกณฑ์นี้ถ้าส่งผลดีก็คือส่งผลให้ดีแบบดีที่สุดเลย แต่ถ้าหากประมาทในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเสียหายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และจะส่งผลในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้ค่ะ เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยา ราศีกันย์
วาจาพาเฮง
วาจาพา เฮง
ชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้นะคะ อาจารย์ศรีก็เป็นราศีกันนะคะ จันทร์คุรุสุริยาของคุณช่วงนี้ถือว่าเฮงมากนะคะ ลาภผลรายได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาจากคำพูดคำจานะคะ
อืม
คำพูดคำจาเนี่ย เพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะ สายนะคะ หรือคนที่มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับที่ปรึกษา อาชีพที่มีความรู้ความสามารถนะ อย่างเช่นหมอก็ได้นะ หรือใครก็ได้ที่ใช้ความรู้ความสามารถ หรือแม้แต่คนอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายนะคะ อย่างเช่นขายของขายนู่นขายนี่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะรวยมากหรือเฮงมากจากคำพูดคำจาของคุณในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะนะคะ สายที่เกี่ยวกับหนึ่งอาจจะเป็นอยู่เบื้องหลังก็ได้ เช่นให้คำปรึกษาอย่างเช่นอาชีพหมอดูหรือนักพยากรณ์อย่างอาจารย์ศรี
อืม
ช่วงนี้จะเฮงเป็นพิเศษนะคะ หรือนะคะ ใครที่แบบว่าอาจจะทำสายเขาเรียกว่าสร้างคอนเทนต์ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยตามหลักแล้วเราไม่ได้พูดไลฟ์หรือหน้าจอนะ แต่อยู่เบื้องหลังสร้างตัดมาเรียบร้อยแล้วค่อยออก อันนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะโอ้โหฟุบนะคะ แล้วคอนเทนต์ที่คุณออกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำพูดคำจาหรือสร้างงานให้ทำให้คุณมีโอกาสรวยได้แล้ว
อืม เปรียงป้างในจังหวะนี
ถูกต้องเปรี้ยงป้างในจังหวะนี้
้อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ คนที่มีความรู้ความสามารถที่ไม่เคยนำความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยออกมาเลยต่อสาธารณชน อาจารย์ศรีแนะนำในช่วงนี้ให้หาโอกาสใช้ความรู้ความสามารถของคุณที่มีนำเสนอต่อหน้าสาธารณชนมันต้องเป็นคอนเทนต์ที่ดี
อืม
มันต้องเป็นความรู้ที่ดีสร้างสรรค์นะคะ
อืม
สิ่งเหล่านั้นถึงจะส่งผลอย่างชัดเจนแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนทำเยอะทำบ่อยทำมากก็ยิ่งจะได้
อืม
เงินได้ความสำเร็จได้เฮงได้รวยมากตามสิ่งที่คุณทำเลยนะคะ
อืม อืม
อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือสมมติใครที่ทำเกี่ยวกับการติดต่อ อันนี้ยิ่งประสบผลสำเร็จใหญ่ คุณจะมีโอกาสนะคะ ได้รับการสนับสนุนหรือนะคะส่งเสริมจากคนที่อยู่ทางไกล จากเพื่อนไกลๆ
อืม
จากเขาเรียกว่าถ้าคนค้าขายก็สายออนไลน์แหละ ไม่ต้องเจอหน้าก็ได้สั่งมาเลยเนี่ย ถ้าใครทำสิ่งเหล่านี้โอ้โหต่อยอดไปได้เลย เฮงรวยแน่นอนนะ ยิ่งนะคะสุดท้ายคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับค้าขายแล้วใช้วาจาเลย ไลฟ์สดเอ่ยขายของเอ่ยนะคะอันเนี้ยเฮงเป็นพิเศษ เพราะงั้นรวยรวยรวยแล้วก็รวยจากวาจาของคุณค่ะ
อืม อืม ในมุมที่สองนะคะ พี่ศรีบอกไปแล้วว่า
ค่ะ
วาจาพาเฮงในทุกๆสายอาชีพแล้ววาจาจะพาเฮงยังไง
อืม
แอนฝากข้อที่สองไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ คนทำงานในทุกๆสายอาชีพเนี่ย ในช่วงนี้ชาวราศีกันมีเกณฑ์จะได้เพื่อนร่วมงานที่
อืม
มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ ตัวเองเนี่ยมีองค์ความรู้อยู่แล้ว
อืม
อาจารย์ศรีแนะนำให้ถ่ายทอดใช่ไหมคะ
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่ๆ
อืม
ได้คนรู้จักใหม่ๆที่เขามีความรู้มีความเชี่ยวชาญ มีเกณฑ์ที่จะเป็นทั้งระดับครูอาจารย์ เป็นปราชญ์ชาวบ้าน เป็นคนมีองค์มีภูมิ มีความรู้เก่าๆ แต่เวลาที่เขามาถ่ายทอดให้กับคุณเนี่ย คือเขามาถ่ายทอดแบบประสบการณ์ในรูปแบบใหม่
อืม
คุณก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย คือได้แบบแนวทางในการเรียนรู้แล้วก็มาปรับกับเรา
อืม อืม
เวลาที่คุณถ่ายทอดองค์ความรู้ของคุณไปเนี่ย คุณจะได้ถ่ายทอดในรูปแบบใหม่ มุมมองใหม่ค่ะราศีกันย์
อืมอืม
ยกตัวอย่างอาชีพเราไปเลยแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างอาชีพหมอดูในช่วงนี้
ใช่
หมอดูชาวราศีกัน ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีค้าขายออนไลน์ด้วย หรืออยากจะเข้าใจในมุมมองอาชีพอื่นๆว่า เฮ้ย ตอนนี้เขาทำอะไรกัน เขามีแนวทางอะไร
อืม
หรือคุณเองก็อยากได้เส้นทางการเดินทางใหม่ๆ ก็อยากแนะนำให้ชาวราศีกันนะคะ หาช่องทางศึกษาอาจจะศึกษาจากคนในคลิปใน YouTube ก็ได้
อืม
หรือว่าอย่างหนึ่งแนะนำว่าให้เดินทางไปที่ใหม่ๆเนี่ยแหละ เดินทางไปที่ใหม่ๆ พบคนใหม่ๆ แล้วอาชีพเรานะคะ ก็จะได้มุมมองใหม่ๆกลับมา ซึ่งเชื่อว่าเป็นประโยชน์ แต่แนะทริคไปว่าต้องเดินทางนะ
อืม
อืม แล้วเดินทางได้เจอคนใหม่ๆ ก็จะยิ่งดีด้วย
อืม
และส่วนในมุมคนทำอาชีพอื่นๆล่ะ คนทำอาชีพอื่นๆ ก็มีเกณฑ์ได้ต่อยอดจากอาชีพเดิมค่ะ อาทิเช่น อย่างบ้านแอนคือทำขนมขาย
อืม
บ้านแอนทำขนมขายในช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ถ้าแอนเป็นชาวราศีกันเนี่ย คือได้เห็นขนมของที่บ้านเนี่ยแหละ แต่ว่าอยากจะเอามาเปลี่ยนแพ็กเกจนำเสนอในรูปแบบใหม่
อืม
อืม
อืม โอเค
แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเพราะอะไร นอกจากวาจาพาเฮงเนี่ย ความคิดการตัดสินใจการวางแผนของชาวราศีกัน ก็จะพาเฮงได้ด้วย แต่ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือการทำงานกับคนที่เป็นหัวเก่าหัวโบราณ อันนี้หมายถึงในมุมของดวงดาวนะ
ค่ะ
เราไม่ได้ตำหนินะ แต่ว่าถ้าคุณทำงานแล้วแบบหรือชาวราศีกันเจอแล้วอ่ะ เจอคนหัวเก่าหัวโบราณเนี่ย
อืม
แนะนำว่าให้ชาวราศีกันรอบคอบนิดนึง เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคนเก่าๆ หรือคนที่มีความคิดเก่าๆ
อืมเรื่องที่สามนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์เรื่องที่เกี่ยวกับไม่ว่าชาวราศีกันย์จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆซึ่งจริงๆอาจารย์ศรีอยากอธิบายว่าสิ่งที่คุณริเริ่มทำใหม่นะอาจจะเป็นความรู้ความสามารถของคุณอย่างที่บอกไปแล้วว่าข้อที่หนึ่งนะคะข้อแรกก็คล้ายๆกันว่าถ้าเกิดคุณมีความสามารถความรู้ความสามารถอะไรที่คุณเคยทำแล้วนะคะแล้วคุณจะหยิบจับสิ่งนั้นมาทำใหม่ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีถ้าเราเคยทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วมันประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จหรือแบบหยุดชะงักไว้ก่อนไปต่อไม่ได้ช่วงจังหวะนี้อาจารย์ศรีแนะนำให้นำสิ่งนั้นมาลุยต่อได้เลย
อืม รื้อขึ้นมา
ถูกต้องรื้อขึ้นมาเลยค่ะแล้วทำได้เลยนะคะ
อืม ถ้าคุณเคยแบบหมด
อืม
passion ไปแล้วหรือทำไปช่วงนึงแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณก็ยังมีความหวังกับสิ่งนั้นอยู่เนาะพี่ศรีเนาะอืม
อืม ใช่ ถูกต้องนะอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกันบางท่านมีเกณฑ์ ได้โชคลาภจากการขาย
อืม
ทรัพย์สินนะคะได้ รับโชคลาภจากการหมดสิ้นสิ่งเก่าๆหรือสิ่งเดิมๆที่เราเคยมีอยู่ถ้ามันจบไปตัดไปคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาหรือให้คุณจบในเรื่องเดิมๆที่มันคาราคาซังไม่มีอะไรดีขึ้นตัดจบไปเลยแล้วมาเริ่มสิ่งใหม่ๆแต่อาจารย์ศรีต้องบอกว่าการที่เราเริ่มใหม่เนี่ยมันต้องเหนื่อยละมันต้องเคี่ยวเข็นเยอะมันต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะแต่อาจารย์ศรีมองว่าสิ่งเหล่านั้นคุณต้องเขาเรียกว่าดูตัวเองด้วยว่าคุณพร้อมหรือยังถ้าคุณพร้อมลุยได้เลยอีกข้อหนึ่งก็คือคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม
อืม
support จากคู่ครองนะคะ
ค่ะ
จากคนรักคนในครอบครัวเขา support คุณแน่ๆนะคะเพราะว่าข้อนี้เป็นข้อที่แบบเฮ้ยคุณเย็นใจได้นะถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลเขาก็สามารถ support คุณได้หรือถ้าให้อาจารย์ศรีแนะนำจริงๆเลยคนที่ support คุณเนี่ย ต้อง support ในเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถจะดีที่สุดนะคะ
อืม ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากมรดกหรือว่าโชคลาภจากสิ่งเก่าๆ
อืม
ก็ข้อสี่ต่อกันไปเลยค่ะ
อ๋อ
ข้อสี่เนี่ยชาวราศีกันก็โดดเด่นเรื่องโชคลาภนะคะ แต่อยากจะเสริมให้นิดนึงว่าชาวราศีกันมีเกณฑ์ได้โชคลาภในหลากหลายช่องทางในทุกรูปแบบ
อืม
แต่ก็ยังตามแคปชั่นของเราคือ
อืม วาจาพาเฮง
วาจาพาเฮง มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากคำพูดการสื่อสารการต่อรองการเจรจานะคะ ช่วงนี้ถ้าจะต่อรองอะไรค่ะ ก็เป็นช่วงที่โดดเด่นมากทำได้ดีเลย แล้วก็ยิ่งใครเนี่ยมีพื้นดวงที่มีโชคมีลาภอยู่แล้ว ช่วงนี้ชาวราศีกันมีเกณฑ์ได้โชคลาภซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกได้แล้วได้อีกนะคะ และก็อีกหนึ่งอย่างค่ะ ชาวราศีกันบอกว่าอุ๊ยไม่ได้เป็นโชคเป็นลาภเลยอะแต่ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียง คุณอาจจะไม่ได้เป็นโชคลาภที่เป็นตัวเงิน
อืม อืม
หรือการสนับสนุนนะคะ แต่ได้เป็นชื่อเสียงในวงสังคมนั้นๆ คือถ้าคุณได้ไปลงมือทำเนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงแบบปุบปับฉับพลัน พี่ศรีบอกแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ไปทำเถอะ ไปลุยเถอะ แล้วมันจะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
อืม อืม
คือสร้างโอกาสในที่นี้ โอกาสก็คือมาแบบพาชื่อเสียงมาด้วย หรือว่าในอีกมุมนึง
ใช่
คนทำงานประจำ บอกว่า
อ๋อ
อุ้ย ชื่อเสียงแบบไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมาจากช่องทางไหนเลย แต่ว่ามันมีเกณฑ์แบบนี้ด้วยนะคะ
อืม
ชาวราศีกันย์ที่ทำงานประจำเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ไอ้ขั้นตำแหน่งเนี่ยคือเขากำลังช่วงชิงกันอยู่อะ เขากำลังช่วงชิงกันอยู่ กูก็อยากได้ มึงก็อยากได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าถูกยัดเยียด ถูกเสนอชื่อไปนะคะ
อืม
แล้วชื่อของคุณเนี่ยก็คือได้ด้วยไม่ใช่ไม่ได้
โอเค
คือคนอื่นไม่ได้นะคะ คุณจะได้
อ่า
แต่การได้มาซึ่งชื่อเสียงเนี้ย
อืม
กลับกลายเป็นว่า ข้อระวังอย่างหนึ่งคือได้มาแล้วแล้วเกิดความขัดแย้ง คือได้มาแล้วถูกเพ่งเล็งแบบ
อืม อืม
ได้มาได้ไง
ใช่
เออสีมีชื่อเสียงมาได้
โดน โดนคอมเมนต์
เออ แบบได้ตำแหน่งสีได้ตำแหน่งมาได้ยังไงอย่างเงี้ยเรายกตัวอย่าง
เราต้องทำยังไงทีเนี้ยเราถ้าเราแล้วเราต้องทำไงทีเนี้ย
คิดไว้ในใจกูไม่ได้อยากมาผู้ใหญ่ดึงกูมา มันมีเกณฑ์นี้แน่ๆ คือกูไม่ได้อยากมาผู้ใหญ่ดึงกูมา แล้วกูก็ต้องทำหน้าที่ของกูให้ดีที่สุด
<laughs> เออ
อย่างเงี้ยเนาะเออ
โอเค
คือแบบ ไม่ถูกใจใครไม่รู้ แต่ก็อยากให้รักษาน้ำใจตัวเองไว้ว่ามันไม่ได้ผิดที่เราหรอก แต่ว่าจังหวะและโอกาสมันมาพอดี
ต้อง คำว่าวาจาพาเฮงอ่ะ แสดงว่าช่วงจังหวะนี้ คุณต้องใคร่ครวญวาจา พูดให้ถูกที่ถูกเวลากล้าที่จะพูดนะคะ
อืม
แล้ววาจาคุณจะเฮงตาม
อืม
ดวงค่ะ
ก็ขออวยพรชาวราศีกันนะคะ วาจาพาเฮง ให้ทุกๆสายอาชีพที่มาดูอาจารย์แอนอาจารย์ศรีวันนี้ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนำพารายได้ นำพาสิ่งดีๆมาให้กับชาวราศีกันทุกท่านค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกนะคะ สามารถติดต่อนะคะ มาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องโหราวิวัฒน์เรานะคะ สามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ด้วยการกดขอบคุณรูปหัวใจในช่อง YouTube ค่ะ และส่งดาวให้กับเราในช่อง Facebook จ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ